Believe the time is ours forever.
ผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์แล้วผมนี้กับเซิร์ฟเวอร์มิวโรแลนด์นะครับผม S ที่สองเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้กันว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสบายดีกันหรือเปล่านะผมยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมสิ่งแรกเลยที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูก็คืออันดับในเซิร์ฟเวอร์ครับในนี่อันดับในเซิร์ฟนี้ว่ามีใครแต่งตัวหรือว่าอุปกรณ์อาวุธเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันดับหนึ่ง Overload นะครับผมนี่พลังโหดมากครับอันดับที่สองเนี่ยตัวหนังสือภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาจีนนะครับอันดับที่สามก็มาดิครับนี่ฮะโอ้โหรูปแบบการแต่งตัวแต่ละคนนะใส่เป็นพูดอัปเกรดใหม่นะครับผมอันดับที่ห้าสไปร์นะครับผมก็จะมีหนุ่มหล่อสาวสวยที่เข้ามาเล่นกันเยอะแยะมากมายกับอาวุธที่สวยมากๆเลยนะครับดูฮะอาวุธแบบมีออร่าแบบเจ็ดสีเลยนะครับผมสวยมากครับเซิร์ฟเวอร์นี้ดูธนูสีทองนะครับผมนี่คือรูปแบบการแต่งตัวแล้วก็หนุ่มหล่อสาวสวยในอันดับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกนะครับเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมไลค์แชร์แล้วก็มีกิจกรรมแจกเป็นเงินด้วยนะเป็น top อันดับนะครับผมก็ไปดูรายละเอียดได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับส่วนของแจกฟรีครั้งแรกครับนี่ฮะมีประมาณนี้นะครับจะมีพวกกล่องผลไม้นะครับผมแล้วก็จะเป็นมุกคาบประสบการณ์นะครับไว้สำหรับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็จะมีเหรียญข้าม quest ด้วยนะครับมีผู้แจกมาครั้งแรกนะครับผมเป็นเซตเทพเลยนะครับกึ่งรองของเติมเลยนะตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีกล่องนะครับผมสำหรับชุดแฟชั่นนี่ฮะโอ้โหเพชรได้ยินอะไรในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับหนึ่งนาทีได้รับไปเลย สองหมื่น ไม่ล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถมารับของได้เพิ่มเติมในกิจกรรมคาอีกนะครับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่มุกคาบประสบการณ์นะครับผลไม้เพชรนะครับแล้วก็จะมี gift code จัดแจกมาด้วยนะครับสามารถไปใส่ได้เลยอันนี้ผมก็ใส่มาหนึ่ง gift code แล้วจะได้รับเป็นเพชรแล้วก็จะเป็นมุกค่าประสบการณ์นะครับผมอู้มุกค่าประสบการณ์เนี่ยแจกมาเยอะนะเนี่ยมุกค่าประสบการณ์เนี่ยมันคือ item สำหรับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับคือเราไม่ต้องไปเก็บเวลเราแค่กดกินอันเนี้ยจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะอย่างมหาศาลเลยนะครับถ้าเรา มีในส่วน Magic Crystal เนี่ยเราก็สามารถเกิดใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับตัวเซตพูดเนี่ยเขาแจกมาให้เรานะครับผมเป็นเซต คุณสมบัติพื้นฐานอยู่ที่เพิ่มความเสียหายที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียธาตุกับเสียธรรมดานะครับดูดซับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออฟธรรมดานะครับผมจะเป็นออฟ สองเปอร์เซ็นต์ สุ่มนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ขี่แจกมาให้เราด้วยมีฉายานักคอมนะครับมีอุปกรณ์จัดแจกแรกเริ่มนะครับขั้นสิบสี่แจกมาให้เราฟรีครั้งแรกทำให้เราเนี่ยปั้นตัวได้ง่ายๆเลยในการเกิดใหม่ครั้งแรกนั่นเองนะครับนี่ฮะฉายาอ้ายมีเหตุผลฉายาเบื่อเมียนะครับแล้วก็ฉายานะครับผมเหม็นสาบคนจน นะครับนี่ฉายานักคอมนี่มีเยอะมากเลยนะครับมีผลไม้ด้วยแจกอย่างเยอะนะครับมีเครื่องประดับแจกมาให้เราอีกต่างหากนะครับแล้วก็สามารถกดคลิกใช้งานได้เพื่ออัปเกรดตัวละครมีชุดแฟชั่นแจกมาให้เราหลายชิ้นพอสมควรกับปีกแฟชั่นนะครับผมนี่ฮะเออเราสามารถใส่ได้ด้วยนะเพราะว่าเราทำการนะครับผมใช้เหรียญข้าม quest ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แต่งตัวได้เลยนะนี่ชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นนะครับใส่ได้เลยนะฮะของจัดแจกฟรีครั้งแรก basic มีประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่น้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับของแจกในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีอุปกรณ์ชุดแฟชั่นเพชรนะครับอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับเซตภูตตัวนี้แล้วก็ใส่ได้นะครับจำนวนสี่ตัวเอ๊ะทำไมเซตภูตเวลาใส่แล้วเป็นตัวหมาป่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ภาพเป็นมังกรแต่ว่าเป็นตัวหมาป่ากับตัวเอ่อกระดูกนะครับนี่ดูภาพมังกรนะดู <laughs> เฮ้ยผมชอบตัวนี้สวยมากหมาป่าราชานะครับผมนี่ใส่ได้เลยอุ้ยพลังขึ้นด้วยตัวนี้เน้น เอส พี แน่ๆเลยนะครับพลังลบเนี่ยที่ผมใส่ของไปเอ่อโดยประมาณเนี่ยอุปกรณ์สัตว์ขี่ก็ใส่ได้นะครับผมจะลองใส่ดูนะอุปกรณ์สัตว์ขี่ว่าพลังลบของผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ในการปั้นตัวครั้งแรกเราจะฟาร์มบอสได้หรือเปล่านะครับผมใส่อุปกรณ์สัตว์ขี่ไปแล้วเนี่ยขึ้นมาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสี่ล้านห้าแสนนะครับนี่ผมยังใส่ไม่หมดนะถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเล่นก็ใส่หมดเนี่ยขึ้นมาห้าล้านแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเขามียันแจกมาขั้นเก้าสิบด้วย ห้าถึงหก ล้านนี่มีแน่นอนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับส่วนของแจกครั้งแรกมีประมาณนี้นะครับก็ตามที่เห็นเลยเยอะสุดๆนะครับส่วนกิจกรรมในคานี้เรียกได้ว่าไฮไลท์ในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมในคาเยอะมากๆให้เราได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับมี login ทุกวันนะครับผมได้รับเป็นของตีบวกนะครับอัปเกรดตัวละครนะฮะตอบแทน วี ไอ พี ได้รับเป็นเพชรล็อกนะครับผมเพชรล็อกนี่คือแจกเยอะมากที่ผมรีวิวให้เห็นเนี่ยเพชรล็อกเนี่ยได้จาก gift code ก็มีอีกต่างหากเลยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกคืนกำไรนะครับผมนี่ฮะความสำเร็จคืนกำไรยศคืนกำไรจะได้รับของตอบแทนด้วยแล้วก็ยันนะครับผมนี้แล้วก็แต่งงานก็จะได้ของตอบแทนให้บวกตีบวกก็จะมีนะครับผมแฟชั่นทั่วไปกิจกรรมแรกนะครับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะฮะเนี่ยฮะเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ระดับสูงนะครับผมขั้นสิบสองนะฮะบวกยี่สิบให้เราด้วยบวกกับกล่องโล่นะครับออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แลกยันเทพนะครับผมเนี่ยฮะแลกยันเทพจะมียันนะครับผมเอ่อขั้นเก้าสิบเก้าไล่ลำดับไปเรื่อยๆจนถึงขั้นหนึ่งร้อยนะครับผมเทศกาลนะครับผมแลกของรายวันนะครับผมเป็นของอัปเกรดตัวละครเลยนะครับผมแล้วก็เทศกาลแลกของนะครับผมเป็นปีกแฟชั่นฉายานะครับผมแล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่ปีกแฟชั่นต่างๆก็สามารถมาเลือกแลกได้เลยนะครับผมโดยใช้เป็นไข่ราชามังกรในการแลกนะครับเทศกาลแลกของนะครับผมมีฉายาด้วยนะครับผมให้เราเลือกแลกสวยๆนะครับโดยใช้เป็นลูกแก้วนะครับผมอาวุธราชานะครับมีสอง choice นะครับลูกแก้วตัวนี้มันแลกสัตว์ขี่ได้ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โห สัตว์ขี่ชุดแฟชั่นนะครับผมเครื่องประดับนะฮะเราก็สามารถเข้ามาเลือกแลกได้โดยใช้เป็นลูกแก้วตัวนี้นะครับผมลูกแก้ววุฒิราชานะครับแลกได้เยอะมากเลยครับแล้วก็จะเป็นพวกสายฟรีแลกพูดนะครับผมพูดตัวนี้เป็นพูดตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับมีคุณสมบัติออสพิเศษคือบวก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออฟเขียวเยอะมากเลยนะครับก็สามารถเก็บสะสมมาแลกได้นะครับแลกพูดสายเติมนะครับไม่ใช่ดิสัตว์ขี่นะครับทำไมเขาบอกเป็นพูดนะฮะอ๋อแลกสัตว์ขี่นะครับอันนี้ราชาสำหรับสายฟรีนะครับก็จะมีประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมครับราชามอบของขวัญนะครับผมจะได้รับของประมาณนี้เลยราชาใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะเป็นราชาสายเติมเงินนะครับมีปีกแฟชั่นนะครับอาวุธแฟชั่นสัตว์ขี่แฟชั่นนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมไอเทมนะสำคัญในการแลกหรือว่าอัปเกรดตัวละครนะครับอันนี้เป็นเติมเงินรายวันได้รับเป็นผลไม้นะครับบวกเป็นของต่างๆอัปเกรดตัวแล้วก็จะเป็นเติมเงินครั้งเดียวนะครับได้รับเป็นอาวุธนะครับผมต่างๆตามนี้นะเติมเงินต่อเนื่องนะครับได้รับเป็นปีกแฟชั่นนะของแรกที่ครับสำคัญอยู่ในนี้เลยนะครับของแรกอาวุธราชาไปแลกของได้เยอะมากเลยครับเซิร์ฟนี้มีนะสำหรับเติมเงินนะครับสะสมเติมเงินนะครับผมได้รับเป็นเพชรนะฮะรอยเท้านะครับแฟชั่นสัตว์ขี่แล้วก็จะเป็นเซตพูดเซตพูดตัวนี้นะครับมีออฟที่โหดโคตรเลยนะฮะดูดซับเนี่ยยี่สิบสองเพิ่มความเสียหาย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตัวนี้อยู่ในเติมสะสมนะครับใครอยากจะได้นะฮะจบเลยนะครับผมคนแพะจีนะครับตัวนี้เซตแบบโหดมหาปลัยไส้จริงๆบวกกับอุปกรณ์แรกเริ่มต้นนะครับออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขั้นยี่สิบสองสำหรับใครที่เติมเงินสะสมเนี่ยได้รับของดีมากนะครับแต้มเติมเงินแลกของได้ด้วยนะนี่หอ วี ไอ พี เทศกาลบอสนะครับครับอย่างอื่นกงล้อหมุนครับกงล้อหมุนสุ่มได้รับเป็นของของแฟชั่นเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหสัตว์ขี่อาวุธแฟชั่นนะครับผมเยอะมากของอัปเกรดตัวละครนะฮะที่สำคัญคือรอยเท้านี่เยอะจัดจริงๆครับดู สุ่มเนี่ยผมว่าต้องโดนอ่ะผมลองสุ่มดูนะใช้ หกหมื่น นะครับแบบไม่ล็อก สามหมื่น นะนั่นไงผมว่าแล้วโดนปีกมาแล้วมันมีของแฟชั่นเยอะอะรอยเท้านะครับผมก็มีเยอะเนี่ยมีเพชรด้วยนะครับผมว่าผมต้องโดนอะ ผมโดน โอ้ยเกือบจะโดนสัตว์ขี่แล้วเมื่อกี้แฟชั่นสัตว์ขี่นะครับ ผมจะลองสุ่มดูนะแสดงว่าคนมาสุ่มเยอะแน่ๆเลยเพราะว่ากงล้อหมุนเนี่ยเอ่อมันเปิดให้เราเนี่ยสุ่มได้รับของแฟชั่นเยอะมากนะครับมีไม่เอ่ยอุ้ยผมโดนมาหนึ่งอันแล้วนะเมื่อกี้ผมได้ปีกแฟชั่นมานะครับ อันแน่ผมได้แล้วนะครับผมเป็นรอยเท้ากับปีกแฟชั่นนะโอ้สนุกอ่ะใครที่เอ่อเป็นสายสุ่มกงล้อเนี่ยผมว่าเซิร์ฟนี้ตอบโจทย์แน่ๆเลยเพราะว่าเขาเปิดให้เราสุ่มได้รับของดีเยอะมากเนี่ยคุณผู้ชมครับรอยเท้ากับปีกเมื่อกี้ผมสุ่มให้ดูสดๆเลยนะฮะว่าเฮ้ยทำได้ง่ายมากนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นของ drop มอนนะแล้วก็ การเกิดใหม่เนี่ยผมกินมุกคาบประสบการณ์ไปเยอะมาก ถ้า Magic Crystal ผมพอนะผมว่าผมเกิดใหม่ได้เยอะมากเลยนะ เนี่ยคลาสหกคลาสเจ็ดแล้วตอนนี้นะครับคลาสเก้าพอยังคลาสสิบยังไม่พอใช่ไหมมุกคาบประสบการณ์ผมเยอะคลาสสิบเอ็ดนะครับผมคุณผู้ชมฮะคลาสสิบเอ็ดครับผม ตอนนี้นะฮะเกิดไม่ได้คลาสสิบเอ็ดแล้วนะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่เหลือนะก็จะเป็นร้านค้านะครับร้านค้าก็จะเป็นของพื้นฐานนะครับขายอัลบั้มรูปฉายานะครับของตีบวกอัปเกรดตัวละครพื้นฐานนะครับในราคาก็ไม่ได้เวอร์นะราคาเราสามารถจับต้องได้นะครับก็สามารถมา ช้อปปิ้งซื้อของอัปเกรดตัวเพื่อปั้นตัวละครกันได้นะครับนี่มีเซตเริ่มต้นนักอัญเชิญสายพลังนักเวทมีเซตเริ่มต้นขายด้วยนะครับแต่แพงอยู่นะเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เซตเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นกล่องอะไรหรอ กล่องหีบสมบัตินะครับผมฤดูร้อนนะฮะประกอบด้วยนะปีกนะครับรอยเท้านะครับอ๋อกล่องสุ่มปีก อ๋อ มีกล่องสุ่มปีกสุ่มแหวนสุ่มสร้อยด้วยนะครับใครที่แบบมีเพชรเยอะๆเนี่ยเหลือๆนะครับผมก็มาใช้ได้นะฮะ <laughs> เนี่ยตอนนี้บอกว่าเมื่อใช้เราจะได้รับเป็นสมบัตินะครับเป็นออฟห้าหรือว่าออฟหก นะครับผมจำนวนหนึ่งชิ้นนะได้แก่ของศักดิ์สิทธิ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับสร้อยคอแหวนเฮ้ยสุ่มสร้อยสุ่มแหวนได้ด้วยนะคือไม่ต้องไปตีบอสแล้วนะครับใครมีงบประมาณก็อ่ะจ่ายเลยในร้านค้าวีเซิร์ฟนี้โอ้โหโคตรโหดอ่ะ <laughs> ส่วนของ drop มอนเนี่ยเอ่อเดี๋ยวลองตีให้ดูเฮ้ย ไม่เยอะนะ ไอตัวนี้มันเยอะอยู่แล้วนะครับผมไอมอนสีน้ำเงินเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยแต่ของ drop โอเคนะไม่ได้เวอร์นะครับผมคุณผู้ชมเอาชาร์จก่อนชาร์จก่อนปึ้ง ปึ้งเห็นไหม ปึ้ง ไม่ได้แบบ คือไม่เยอะเลยอ่ะ ไม่เนี่ย drop เฮ้ย drop มาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวดูก่อนมีอะไร เด้งเข้ามาอ๋อเป็นเหรียญมิวเป็นเหรียญมิวครับนี่แจกมาสิบอันนะครับของ drop อุ้ยผมใส่ยันได้แล้วคุณผู้ชมครับจัดไปเซ่โอ้โหพลังขึ้นมาเยอะมากเลยสิบแปดล้านโอ้ใส่ยันไปโหดเลยเฮ้ยมีบอสด้วย แต่ของ drop มอนไม่เยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีบอสมีบอสคุณผู้ชมครับมีบอสให้เราฟาร์มด้วยฮะ โอ้โห ตายเลยอ่ะ มีบอสให้เราฟาร์มหน้าเมืองด้วยครับของ drop นี่มันไม่ได้เยอะมันไม่ได้เวอร์นะครับทำให้เรามีความท้าทายในการเล่นด้วยนะครับเก็บของไปแลกได้ในคานั่นเองโอเคเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นในหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับผมใน MU โรแลนด์กับไอที่สองเปิดวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยรายละเอียดอันดับรับเงินนะครับผมหรือว่าโค้ดกิจกรรมแชร์สามารถติดตามได้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับคลิปรีวิวมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยคลิปนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้าไปกัน